ศาสตราจารย์กิตติคุณ ดร.กุณฑลี รื่นรมย์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เอก ภัทรธนกุล แห่งหลักสูตรปริญญาโทสาขาการจัดการแบรนด์และการตลาดภาควิชาการตลาด คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสื่อในเครือผู้จัดงาน จัดงาน ASEAN and Thailand Top Corporate Brand 2022 เพื่อมอบรางวัลให้แก่องค์กรที่มีมูลค่าแบรนด์องค์กรสูงสุดของประเทศไทยและอาเซียนประจำปี 2565 ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 13 โดยมีการจัดงานมอบรางวัลให้แก่องค์กรที่มีมูลค่าแบรนด์สูงสุด โดยศาสตราจารย์ดร.บัณฑิต เอื้ออาภรณ์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นประธานณหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ 18 มกราคมที่ผ่านมา โดยมีผู้บริหารระดับสูงสุดขององค์กรเข้ารับมอบโล่รางวัลเกียรติยศอย่างพร้อมเพรียงครับ
แบรนด์เนี่ยครับเป็นของที่คนทุกคนอยากสร้าง แต่ว่าแบรนด์มันมีหลายระดับ แบรนด์ที่คนมักจะลืมมองเนี่ยจะเป็นแบรนด์ในระดับ corporate คือเราสร้างแบรนด์สินค้ากันเก่งมากเลยในประเทศไทย ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับ แต่ว่าการที่เป็นแบรนด์สินค้าดีมันเหมือนชื่อมันดี แต่ว่าแบรนด์ corporate มันคือนามสกุล บางคนเนี่ยสร้างชื่อลืมนามสกุล ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราบอกว่าอันเนี้ยคือไอศครีมวอลมันก็ควรจะสร้าง Unilever ด้วย ว่าไอติมวอลนี่มาจาก Unilever อย่างนี้หรือถ้าเราบอกว่าใช้ครีมครีมโอเลก็มาจาก P&G ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดเมื่อประมาณ 15 ปีที่แล้วว่าเรามาคุยให้องค์กรในประเทศไทยเนี่ยสร้าง corporate brand กันให้แข็งแรงดีกว่า เพราะว่าองค์กรระดับโลกเนี่ยที่เติบโตมากๆเนี่ยครับ corporate brand จะแข็งแรง ก็เลยเกิดกระบวนการในการวัดว่าสร้างแล้วมันมีมูลค่าเยอะนะ และมูลค่าดีๆ มากกว่านั้นเนี่ยพอได้มูลค่ามาปั๊บมันกระตุ้นให้คนในอุตสาหกรรมรู้สึกว่าอยากสร้างขึ้นมาจังเลยเพราะมันจับต้องได้งั้นท้ายที่สุดเนี่ยครับคือเราต้องการทำให้องค์กรในประเทศไทยเข้าใจเรื่องของ corporate brand แล้วก็รู้สึกว่าได้สร้าง corporate brand เพื่อความเติบโตอย่างยั่งยืนของธุรกิจไทยครับ ครับเราใช้ สูตรที่ชื่อว่า CBS Valuation Corporate Brand Success Valuation ซึ่งเป็นงานวิจัยนะครับเกิดขึ้นที่ภาควิชาการตลาดที่คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาครับเราทำงานวิจัยขึ้นมาโดยที่มีคณาจารย์มาช่วยกันคิด แต่ว่าไม่ใช่ทางการตลาดอย่างเดียว มีทางการเงินการบัญชีมาดูว่าตัวเลขอะไรเอามาคำนวณจึงจะได้มูลค่าแบรนด์พอได้สูตรมาเราใช้เวลาพัฒนา 2 ปีนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปส่งเข้าไปที่วช คือสภาวิจัยแห่งชาติ สภาวิจัยแห่งชาติก็เลือกให้เป็น งานวิจัยดีเด่นแห่งชาติสาขาเศรษฐศาสตร์เพราะสามารถวัดมูลค่าที่ไม่มีใครเคยวัดได้ออกมาเป็นตัวเลขแล้วก็คุยกับตลาดหลักทรัพย์ว่าหลังจากที่วัดได้แล้วเนี่ยใครที่ได้คะแนนสูงสุดมีมูลค่าสูงสุดเรามอบรางวัลให้ดีกว่าก็เลยเกิดเป็นรางวัล Thailand's Top Corporate Brand 5 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าทำแค่ตลาดในประเทศไทยไม่พอทำตลาดอาเซียนด้วยดีกว่าก็เลยทำกับตลาดอาเซียนด้วยก็เลยเกิดมาเป็น ASEAN Top Corporate Brand ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการทำวิจัยจริงๆนะครับแล้วก็สูตรที่คิดเป็นตัวเลขล้วนๆโดยที่ไม่ใช่มี bias จากการคิดเชิงคุณภาพเลยเป็นการวิจัยเชิงปริมาณครับ ตัวเลขที่ออกมาเป็นเงินบาทเลยครับหมายความว่าถ้าวันนี้เราจะซื้อแบรนด์แบรนด์หนึ่งไม่เอาโรงงานไม่เอาคนไม่เอาของไม่เอาอะไรเลยทั้งนั้นที่จับต้องได้แบรนด์แบรนด์นี้ยกตัวอย่างเช่นวันนี้คนที่รับรางวัลเนี่ยครับอย่าง Asset World Corporation Asset World เนี่ยท้ายที่สุดแล้วถ้าเราจะซื้อแบรนด์ของเขาเนี่ยมูลค่าแบรนด์ Asset World เท่าไหร่ครับคนที่ได้รับรางวัลในวันนี้อีก Home Pro อย่างเงี้ยครับ Home Pro เนี่ยถ้าไม่เอาสาขา Home Pro ไม่เอาชั้นใน Home Pro ไม่เอาคนของ Home Pro แต่เอาเฉพาะแบรนด์ Home Pro เนี่ยมูลค่าแบรนด์ Home Pro เท่าไหร่ซึ่งออกมาเนี่ยมูลค่าเป็นแสนล้านนะครับการสัมมนาพิเศษเนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องของแบรนด์องค์กรแต่ว่าไม่ได้หยุดแค่แบรนด์องค์กรเราทำในเรื่องของแบรนด์องค์กรกับ ESG E มาจาก Environmental S มาจาก Social แล้วก็ G มาจาก Governance นะครับเรากำลังจะบอกกับแบรนด์องค์กรทั่วประเทศว่าในเรื่องของการสร้างแบรนด์องค์กรที่ดีนั้นต้องเริ่มจากสิ่งสิ่งหนึ่งคือการดูแลสังคมสิ่งแวดล้อมและความโปร่งใสเป็นธรรมถ้าเริ่มต้นด้วยฐานนี้แล้วท่านจะสร้างแบรนด์ได้อย่างแข็งแรงก็เลยเป็นเรื่องราวอย่างนี้ที่เราคุยกันบนเวทีวันนี้ครับคือวันนี้เนี่ยบนเวทีเรายกตัวอย่างเยอะมากนะครับแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ถูกยกตัวอย่างบ่อยครั้งบนเวทีก็คือแบรนด์ SCG SCG เนี่ยจริงๆแล้วธุรกิจหลายๆธุรกิจเนี่ยถ้ามองไปเนี่ยอันตรายกับสิ่งแวดล้อมได้เช่นธุรกิจทำปูนธุรกิจทำกระดาษแพคเกจจิ้งเคมีภัณฑ์นะครับแต่ความชัดเจนของ SCG ก็คือว่าไม่ได้ทำเสร็จแล้วไปทำงานหรือทำกิจกรรมเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมแต่เขาดูแลสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ในกระบวนการทำงานการที่เขาจะ เอาหินออกจากภูเขากระบวนการทำอย่างไรไม่ทำลายระบบนิเวศครับการที่จะใช้เยื่อทำกระดาษทำยังไงไม่ตัดต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ที่อยู่ในธรรมชาติ เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งแต่ในกระบวนการคุยไปคุยมาเราพบไปด้วยซ้ำไปว่าองค์กรเนี่ยต้องไม่อยู่แค่ในกระบวนการต้องอยู่ในคนและวิธีคิด คือคนในองค์กรจะต้องเริ่มจากการมี passion ในการที่จะรักสิ่งแวดล้อมดูแลสังคมและก็โปร่งใสเป็นธรรมก่อนดังนั้นเนี่ยท้ายที่สุดเราค่อยๆย่อยลงมาองค์กรมีขนาดใหญ่ก็จริงแต่หน่วยสำคัญคือคนวิธีคิดของคนและ DNA ของคน mindset และทัศนคติของคนที่ต้องดูแลสิ่งแวดล้อมสังคมแล้วก็ความโปร่งใสเป็นธรรมเป็นเรื่องสำคัญมากเราก็เลยบอกว่าไม่ว่าจะองค์กรใหญ่องค์กรเล็กก็ต้องมีคนทั้งนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยทุกคนทำ ESG ได้หมดเลยครับ